ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บรรดาเกษตรกรกลุ่มชาวสวนผักชะอำจำนวน สี่สิบ ครอบครัว ซึ่งเช่าที่ดินจำนวน เก้าสิบ ไร่ ในเขตนิคมสร้างตนเองเขื่อนเพชรของกรมประชาสงเคราะห์ เพื่อประกอบอาชีพเพาะปลูกพืชผักสวนครัวส่งขาย ต้องประสบกับปัญหาความเดือดร้อนครั้งใหญ่ เหตุเพราะรายได้ไม่เพียงพอกับการยังชีพ เนื่องจากราคาผลผลิตตกต่ำ อีกทั้งไม่มีที่ดินสำหรับทำกินเป็นของตนเอง และจากความเดือดร้อนดังกล่าว เกษตรกรกลุ่มนี้จึงได้ทูลเกล้าถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้หม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์ ประธานกรรมการบริหารสภาพัฒนาการเศรษฐกิจแห่งชาติในขณะนั้น ดำเนินการจัดหาที่ดินในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี หรือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อนำมาจัดสรรให้แก่เกษตรกรกลุ่มดังกล่าว รวมถึงเกษตรกรอื่นๆที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน จากนั้นไม่นาน โครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์จึงอุบัติขึ้น ณ บริเวณตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ถิ่นฐานที่มีชื่อเรียกขานว่า หุบกะพง พื้นที่ซึ่งมีสภาพส่วนใหญ่เป็นพื้นป่าเสื่อมโทรม ดินมีคุณภาพเลว แห้งแล้งและขาดแคลนน้ำ จนถูกปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่อย่างรกร้างว่างเปล่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชดำริให้กันพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ ออกจากเขตของกรมป่าไม้ โดยทรงจับจองพื้นที่ดังกล่าวเยี่ยงสามัญชน และปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการ จากนั้นจึงทำการจัดสรรที่ดินให้แก่ครอบครัวเกษตรกร เพื่อเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ โดยมีการนำหลักวิชาการ กระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจในการพึ่งพาตนเอง พร้อมทั้งการนำเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่เข้าไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาสภาพดินให้มีความเหมาะสมต่อการทำการเกษตร อันเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลอิสราเอลในขณะนั้น เกิดความสนใจที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนโครงการพัฒนาที่ดินให้แก่เกษตรกรในรูปแบบนี้ ดังนั้นพื้นที่บริเวณหุบกะพงจึงถูกเลือกให้เป็นที่ตั้งของศูนย์สาธิตและทดลองการเกษตรของโครงการไทยอิสราเอลเพื่อการพัฒนาชนบทหุบกะพง และนับเป็นโครงการตามพระราชประสงค์โครงการแรกในการพัฒนาชนบทของประเทศไทยนั่นเอง